สวัสดีครับถึงอีกที่หนึ่งนะครับผมนะฮะ หาดน้ำใสนะครับนะ จังหวัดชลบุรีครับ นี่ครับ หาดน้ำใสครับ ก็ใช่ชลชลบุรีบ่
สัตหีบครับ
สัตหีบบ่
ครับ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีบ่แม่น เออโอ้ยเนาะเอาไม่ค่อยสับสน อ่าอำเภอสัตหีบเป็นที่ของทหารเรือนะครับที่ของทหารเรือทั้งหมดเลยนะครับ
ผมขอเลขบัญชีผมขอเลขบัญชีหน่อย
เป็นที่ของทหารเรือทั้งหมดเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมกันว่ามันจะสมชื่อไหมว่าเป็นหาดน้ำใสนะครับ นี่เลยมาดูป้ายกันหาดน้ำใส นี่ครับ หาดน้ำใสไป ชมกันอาศัยหมวกนิดนึงครับเพราะว่า ตอนแรกฝนลงเม็ดแต่ตอนนี้แดดออกเพราะฉะนั้นต้องปรับสภาพกันนิดนึง วันนี้นะครับหลายสภาพอากาศเหลือเกินแต่ที่เดียวสำคัญคือลมพัดมาลมเย็นมากๆนะครับ
สีแสงสง่าสีนะครับ
อ่าเนี่ยครับผม ลมเย็นมากครับ ลมเย็นมากๆแล้วเราเดินลงหาดกันนะครับก็จะมีที่ เกาะกำบังเขาเรียกว่าอะไรเขตแดนชัดเจนนะครับทหารเรือกับของอะไรก็ไม่ทราบแบบข้างในนู่นนะ นะเดินลงมาก็ นะครับหาดอย่างนี้นะครับของทหารเรือนะครับ โอ้เจ้าถิ่นเยอะจริงวันนี้นะจะทำอะไรกันนี่ โอ้ยเบิงเบิง มาก็ไม่ได้ดูหมาเห่ากันแหละบัดนี้ครับพี่น้องดูดูมันจะกัดกันไปไหนครับนี่ดูดิดูดิเป็นฝักเป็นฝ่ายเลยอ่ะเอ้า โอ้ยเงือด แล้วเนาะสูเอ้ย เงือดสูอีดีเนาะ สมชื่อจริงๆเลย โอ้ยเจ้าถิ่นเยอะจริงๆมา เจ้าถิ่น เงือดไหล โอ้ยดูดูดู อะไรกันนักหนาเนี่ย มาถึงว่าเจอเจ้าถิ่นเลยเต็มเลยพื้นที่จริงๆเอาเรายังไม่ยังไม่เลิกอีกดูดู โอ้ ไม่เลิกกันอีกตรงนี้ มันเป็นไร นะครับก็มาชมหาดของ ทหารเรือนะครับเป็นอะไรที่สวยงามมากจริง เชิบมาครับ โน่น หาดน้ำใส ใสจริงๆก็เล่นน้ำไปครับ ก็นั่นแหละ มาแล้วครับสวยงามไหม ลมเย็นด้วยครับนะ โอ้น้ำใสจริงครับดูหาดทรายครับเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียด นะนะครับเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียด นะลมเย็นด้วยครับ หาดน้ำใสจริงๆครับ ก็เคยมาอยู่ผมนั่งอยู่ตรงนั้นปีปีนั้นที่ถ่ายคลิปกันกับทีมงานนครสวรรค์ผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นตรงรีสอร์ทอ่ะมันจะมีรีสอร์ทอยู่นะครับ ก็เคยมาอยู่ ก็มาหลายปีแล้วนะครับสมัยผมเป็นครูนครสวรรค์ก็มาอยู่แต่ว่ามากับทีมงานมารถตู้หนึ่งนะครับก็มาแวะที่นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดหาดทรายหาดน้ำใสนี่แหละนะครับยังถ่ายคลิปลงอยู่เลย ครับอ่าก็ใสจริงๆตอนนั้นยังลงไปเล่นอยู่ตรงนู้นนะลงไปเล่นนิดนึงไม่ได้เปียกอะไรเพราะว่าไม่ค่อยชอบเล่นน้ำทะเลมากนักนะครับเพราะว่ามันเหนียวนะครับนะ นะครับนะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศของหาดกันแล้วกันนะครับ นะครับในแนวหาดในช่วงนี้ก็มีแสงแดดออกมาแล้วนะครับต่างจาก เมื่อตอนที่อยู่ระยองนะครับระยองฝนตกแต่ตอนนี้เข้าเขตอำเภอสัตหีบ นะครับหาดน้ำใสอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับนี่ครับ น้ำใสกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราเล่นน้ำกันหลาย ครอบครัวก็มาพักผ่อนนะครับในวันหยุดเนาะ ในวันหยุดนี้
ปูลม
มันมีลมอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเป็นปู ปูลม
ขอได้ครับนี่ตรงไหนบูปู
เป็นปูตัวเล็กปูลม
โอ้อยู่ในรูนี่เหรอครับ
ใช่ครับ เมื่อกี้จับกับท่านเดี๋ยวได้จับให้ดู
อืม นึกว่าเพียงไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพียง แต่จับให้ดูมันเป็นเมื่อกี้จับท่านอยู่แต่พอขึ้นมาเอ๊ะ
โอ้นี่นี่
อ้าให้กว่าท่านเลยเดี๋ยวนี้เอาไหม
เร็วมากมันเป็นสี
ขาวขาว
ขาวๆเนอะไม่รู้ภาพจับทันจับทันไหมเมื่อกี้นะครับ
อ่า
ขาวๆสวยๆด้วยนะครับตัวสวยมาก
อ่าตัวขาว
อื
ปูลมปูลม
ม ปูลมครับเขาว่าอย่างนั้น ใสจริงๆครับน้ำมาดู ดู น้ำใสจริงครับ ใสใส โอ้ยหลบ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  ไม่อยากเปียก นะน้ำขึ้นมา ใสเลยนะ น้ำใสเลย ใสมากๆ ใสมากๆใสจนไม่อยากเปียกแล้วครับ เพราะว่ามีรองเท้ารองเท้าที่มารองเท้านั่นอยู่ในรถ ก็ไม่อยากเปียกเท่าไหร่หรอกอยากมาสัมผัสบรรยากาศเฉยๆถ้าเป็นเมื่อก่อน เนี่ยเมื่อก่อนนั่งอยู่ตรงนี้นี่จำได้แถวต้นสนนี่แหละ แล้วก็ มากันแล้วก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแถวแถวต้นสนเนี่ยแล้วก็มา เล่นน้ำนิดหนึ่งนะครับบรรยากาศ หาดน้ำใสครับ ใสสมกับชื่อของเขาแหละนะ เป็นหาด บรรยากาศลมเย็นดีครับวันนี้แดดออกหน้าที่ชลบุรี ระยองฝนตก ลมเย็นมากๆนะครับบรรยากาศดีครับตอนนี้เวลากี่โมงบ่ายโมงสี่สิบสองนาที นะครับบรรยากาศที่ ใช้ได้เลยนะครับ อ่าครับก็เป็นหาดของ <coughs> เล็กๆของทหารเรือนะครับ ที่สะอาดเพราะว่าเป็นหาดปิดนอกของทหารเรือเขาเขาก็ดูแลก็ดีเหมือนกันทำให้ ระบบนิเวศยังอยู่ดีแล้วก็ขยะก็ไม่มีนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ
นี่ว่าที่พอท่านมัน
มีต้นมะพร้าวด้วยนะ ครับ ถ่ายภาพใช่ไหมครับ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดีกับหาดนี้เราแวะมาชมบรรยากาศในความงามนะครับถือว่ามารับบรรยากาศลมเย็นๆอากาศสดชื่นสดชื่นนะครับนะในวันนี้ก็ประมาณนั้นไม่ได้เป็นคลิปยาวอะไรครับครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วมาก็เป็นคลิปสั้นๆที่ลงไป เมื่อหลายปีที่แล้วนะ กับสมัยนั้นผมอยู่นครสวรรค์แวะมานี่ มารถตู้หนึ่งนะครับก็มาเล่นน้ำกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ แต่วันนี้มาสัมผัสบรรยากาศมาเอาบรรยากาศมาสูดลมหายใจที่ สดชื่นกับน้ำทะเลเนาะไม่มีอะไรมากมาย นะครับก็จะเดินทางกลับกันแล้ว เดี๋ยวค่อยแวะมาใหม่นะครับเดี๋ยวให้ลูกโตที่จะพาลูกมาอยู่นะ เก็บเงินก่อน <laughs> ต้องมีเงินหมื่นนะถ้ามาเองอ่ะ
เอาเครื่องบินกลับด้วย
เอาเครื่องบินกลับไปไปบ้านเลยไหมพี่ โอ้ในเครื่องบินนะ นะครับหาดน้ำใส โอเคแล้วนะไปแล้วครับเจอเจอกัน ต่อไป bye bye เนี่ยอย่างที่บอกเลยอยู่ในค่ายทหาร ทหารเรือนะครับ นะครับก็จะมีร้าน อยู่ นั่นก็กินได้อะไรได้นะครับ นี่ก็จะเดินไปขึ้นรถนะครับ เป็นเขตพื้นที่ของทหารเรือนะครับ
ว่าเรา
นี่ครับผม
โอ้ยเรื่องลำบากจริงๆ
นี่ครับ
โอ้ยแสบอยู่เลย
แล้วเราไปขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนี่ไงนี่ไงห้องน้ำ เนี่ยครับ จริงๆก็จะมีรถสองแถวนะ
ขึ้นไปนี่
เห็นไหม นะ
ขึ้นไปนี่พอจะแบบนี้
มีรถ สองแถวบริการอยู่นะพี่น้องนี่ วันนี้เดินทางกับมินิบัสสามสิบนะครับ นี่เลย